ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็จะถึงวันที่สี่แล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม และวันที่สี่นะคะ เรามาดูกันว่าวันที่สี่เนี่ย <laughs> เราอยากรู้ว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ในวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เราจะ หรือว่าเพื่อนๆเข้ามาดูวันไหนก็คือวันนั้นได้นะ ไม่จำเป็นต้องตามเรานะ เออ เราลืมบอกไปนะเนี่ย วันนี้เนี่ย เอาเรียกว่าเป็นวันนี้แล้วกันนะ วันนี้นะคะ นี่ วันนี้ คุณจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรนะคะ ที่มันเป็นบทเรียนให้คุณนะ เออ Open up your spiritual gift นะคะ ว้าว เราเหมือนเปิดรับอะไรบางอย่างนะคะ ได้รับพลังงานอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อกับ เบื้องบน เบื้องเชื่อมต่อทางจิตนะ เรามองว่าเป็นเรื่องราวของทางด้านของจิตวิญญาณ ที่อาจจะทำให้อัพเวลขึ้นแน่ อัพเวล อัพเวล อาจจะทำให้แบบเพิ่มขึ้น เติบโตขึ้น หรือว่า connect ได้มากขึ้น <laughs> อ่านก่อน อ่านก่อน ขออ่านก่อน เพราะว่าจะดูจากภาพเนอะ ก็จะมีการแบบรับพลังงานจากเบื้องบน อาจจะทำให้เราได้ ปิ๊งแวบอะไรบางอย่าง เก็ตอะไรบางอย่าง อืม มีนกด้วย สองตัวนะคะ Remember that your true nature is spiritual จำไว้ว่า ธรรมชาติที่แท้จริงก็คือทางจิตนี่แหละ not physical นะคะ อืม ลึกซึ้งมาก <laughs> โอเค The angels are sending you message to guide your soul's growth นั่นไง <laughs> โอเค ไม่แปลซ้ำแล้ว เพราะเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วนะคะ ก็รู้สึกถึงความที่แบบว่า อืม โอเคนะ เปิดรับในส่วนของ spiritual gift นะ เขาจะมีการ ส่ง message อะไรบางอย่างมานะคะ ทำให้คุณได้รับสารอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณนะมันเติบโตมากขึ้นนะคะ ดิฉันจะเขียนยังไงดีคะ ใบนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชื่อ open up to your spiritual ใครไม่อยากเขียนชื่อก็เอาเฉพาะเลขก็ได้เนอะ ถ้ามี ถ้ามันมีเลขอะเนอะ แล้วก็ เอิ่ม <laughs> ไมค์เราจะไกลไปไหม นี่ อ่ะ เข้ามานิดนึงนะคะ ก็ในมุมของอันนี้อาจจะเขียนหมายเลขก็ได้ หรือว่าจะเขียนในส่วนของตัวที่เป็นชื่อไพ่ไปก็ได้นะ ถ้ามันไม่มีชื่อไพ่นะคะ แล้วก็ชุดก็คือ Source of Light ยังคงอยู่ที่ Source of Light นะ บางคนบอกเปลี่ยนผ้าชุดบ้างก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้ นะ เราก็อาจจะใช้อย่างงี้ แออย่างงี้นะคะ ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก Open up to your spiritual guide gift เออ บางคนอาจจะเปิดสามใบก็ได้นะ เราเปิดหนึ่งใบนะ เพราะว่าถ้าพอเปิดสามใบก็แอบรู้สึกว่าอยากจะอ่านเชื่อมโยง แต่เดี๋ยวลองลองเปิดสามใบดูก็ได้นะ เอ่อ remember อันเนี้ยเปิดรับนะคะเราแอบรู้สึกถึงความไม่ใช่แค่เติบโต แต่มันเป็นการเชื่อมโยงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ขอเขียนไปด้วยแล้วกัน เราค่อยไปลองดูว่าพอหมดวันแล้วอ่ะ จริงๆวันนั้นเราได้มีการเติบโตทางด้านของจิตวิญญาณมากขึ้นไหม หรือมีแคร็กอะไรบางอย่าง หรือได้รับการตื่นรู้อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะ อ๋อ คำว่าตื่นรู้มันไม่ต้องหมายถึงแบบโหอะไรที่มันเวอร์วังลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันหมายถึงว่าทำให้เราเข้าใจกับอะไรบางอย่างได้เพิ่มมากขึ้นตามความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็เข้าข่ายของการตื่นรู้ในความหมายของเราเนาะ เออ ต้องบอกว่าในความหมายของเรานะ <laughs> เดี๋ยวบางคนอาจจะไปเทียบกับนู่นนี่นั่น เออ เรา เราไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เราหมายถึงการตื่นของเราก็คืออย่างเงี้ยแหละ เข้าใจสัจธรรมมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติมากขึ้น อ่ะ อันนี้แม้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆ ที่ทำให้แบบเราแบบติดอยู่ ติด ติดอยู่ตลอดเงี้ย แต่มันพอมันแบบมีความเข้าใจปุ๊บเราก็กระจ่างมากขึ้น <laughs> กระจ่างมากขึ้นน่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงเหมือนกันนะ ที่ ที่เราใช้ในความหมายของการตื่น ของการตื่นของความหมายของเราเนาะ การตื่นเนาะ อืม อันนี้นะคะ ไม่ใช่สิ เราไม่ได้หยิบอันนี้ เนี่ย พูดไปแล้วก็จะแบบ สติจ้ะ สตินะคะ มามา มามา สติ สติมาปัญญาเกิดใช่ไหมเขาบอก Your divine gifts are growing in a magical, more magical ways right now. โอ้ มีแบบ divine gift นะ ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จากจักรวาล จาก divine นะ ดูบางคนเรียกอะไรกัน แต่ละคนเรียกชื่อว่าอะไรเรา เราไม่แน่ใจ ส่วนเราเอาจริงๆอ่ะ เรา เรา เราคุยกับเขา <laughs> เราคุยกับเขา เราบอกว่า เออ งั้นฉันเรียก gift ไม่ใช่ gift เรียกไกด์แล้วกันนะ เออ เราจะมีไกด์เยอะมาก <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนองค์ไหนอะไรยังไงบ้างนะ เราก็ใช้ว่าไกด์แล้วกันนะคะ เอ่ ไกด์ของเราเนี่ยนะ เขาก็จะบอกว่า โอเคกำลัง growing ใน magical way right now เลยละตอนนี้จิตกำลังมีการแบบพัฒนาเติบโตยืนเดินเดินเดิน เออ เรารู้สึกเหมือนกันนะแฮ่คิดเอาเองหรือเปล่านะคะ ไม่รู้แต่ละคนสำรวจเอาเองนะคะ ว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะคะ วันนี้วันนี้มาพูดเรื่องราวของทางด้านของจิตกันบ้างนะ ทุกที่จะเป็นเรื่องราวของ ด้านของกายภาพเนอะด้านทางโลกอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของจิต ตึ๊กตึ๊กมาให้อะไรเนี่ย um, as you focus on enhancing your ability to see, hear, feel อู้หรือฉันจะแบบว่ามีตาทิพย์หูทิพย์ <laughs> อันนี้ก็พูดไปนะคะ เรื่อยไปเรื่อย or just now เออ or just know the message from the spirit โอเค อ่ะเขาบอกอ่ะตบกลับมาก่อนกลับมาก่อน เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าโฟกัสในเรื่องของความสามารถในการได้ยิน ได้ฟัง รู้สึก ตาหู จมูก ลิ้น คอ อะไรประมาณนี้นะนะอะไรนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นสัมผัสทั้ง ห้า สัมผัสทั้ง ห้า และ หก <laughs> หรือว่าจะเป็น message จาก spirit ก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ย สัมผัสที่ หก เอ๊ะ ใช่ไหม สัมผัสทั้งหมดเนี่ย อืม ให้โฟกัสในสิ่งเหล่านี้นะคะ the frequency และ accuracy นะ of the messages will astonish you. Give gratitude to the angel for speaking to you clearly. อ่าโอเค loudly and in ways that are อุ้ยมือสั่นเลยอะ หิวข้าวไม่ใช่ <laughs> that are easy to understand. ว้าวว้าวว้าวโอเค สัมผัสคุณจะชัดขึ้นค่ะ คุณจะแบบเห็นอะไรชัดขึ้น <laughs> ถ้าสมมติว่าเห็นได้นะ ตาทิพย์แม่เนี่ยคือคือเรียกว่าเอาเป็นว่าการเชื่อมต่อมันจะชัดเจนขึ้น คุณจะได้รับ message ที่มันชัดเจนมากขึ้น เคลียร์มากขึ้น บางครั้งอะส่งมาแต่ไม่เข้าใจไง แล้วก็อารมณ์แบบ ฮัลโหล คือไม่เข้าใจอะส่งมาใหม่ <laughs> อารมณ์นี้ นี่เนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องขึ้นขึ้นข้อความว่าแบบ โปรดใช้วิจารณญาณหรือเปล่า คือบางคนก็ก็ฝึกมาทางนี้ก็จะเข้าใจนะว่าเออมันหมายถึงอะไรนะคะ คือมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้รับสัญญาณ ได้รับทรายอะไรบางอย่าง เพื่อบอกคุณว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ คุณอยู่ใน งานที่ใช่แล้วนะ คุณอยู่ใน กลุ่มคนที่ใช่แล้วอะไรเงี้ย เออมันจะชัดเจนมากขึ้น หรือถ้าคุณหาคำตอบอยากได้คำตอบอะไร เขาจะส่งมาได้เคลียร์มากขึ้น เรามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของจิตคุณเองอะที่มันมีความ นิ่งมากขึ้นก็ได้นะ คุณอาจจะ เอ่อไม่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะแยะความวุ่นวายเยอะแยะ คุณก็อาจจะทำให้ สิ่งที่เขาส่งลงมาคุณรับได้มากขึ้น เก็ตได้ไวขึ้น เก็ตได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองก็ได้นะคะ แหม วันนี้มาสำหรับคนที่ฝึกมาล้วนๆนั่นเนี่ย แต่ใครที่ยังไม่ได้ฝึกจะหันเข้ามาในเส้นทางนี้ เส้นทางนี้พูดพูดแล้วดูแปลกๆเนาะ เหมือนกับว่าโอเค กลับมาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น เรามองว่าอย่างนั้น อืม อยากให้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เอิ่ม สังเกตอารมณ์ความรู้สึกจิตใจของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเขาได้ คุณอาจจะได้รับ คือมัน มัน คือพอพูดคำว่าเซนส์อะมันไม่ได้หมายความว่าอุ๊ยจะต้องเป็นแบบเหลือเชื่ออภินิหารอะไรขนาดนั้นนะ แต่หมายถึงว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ได้ คำตอบดีๆ มันก็จะผุดปิ้งขึ้นมา อย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยเราถือว่าเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เขาส่งลงมาให้คุณเหมือนกัน คุณอาจจะไม่รู้เลยว่า คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ฉันคิดออก อันเนี้ยเราก็ออก เราก็บอกว่ามันคือส่วนหนึ่ง มันคือส่วนหนึ่งที่ที่ ที่มันจะปิ๊งขึ้นมา อันเนี้ยก็จะได้ เข้าข่ายในคำว่าสัญญาณ มันไม่ใช่เรื่องอภินิหาร แต่มันคือการที่จิตคุณนิ่งมากขึ้น พอจิตคุณนิ่งมากขึ้น มันสามารถที่จะทำให้ผุดคำตอบขึ้นมาได้ เหมือนถ้าทางที่เขาฝึกทางด้านของสมาธิหรือว่าสติ เจริญสติสมาธิและปัญญามันจะเกิด อารมณ์คล้ายๆกันแบบนั้นน่ะนะคะ อันนี้นะ เอ่อ the more you do so ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ message ที่คุณจะได้มันจะแบบ มองว่าคุณจะสามารถรับสิ่งต่างๆ ที่แบบเขาส่งมาให้ได้มากขึ้นได้ เยอะสิ่ง <laughs> เป็นประโยชน์มากขึ้น เออทำจิตให้นิ่งเข้าไว้แล้วกันนะ เออจิตให้นิ่งทำยังไง ทำไงสิ ลองไปคิดกันดู <laughs> เดี๋ยวขออ่านก่อน keep practicing อ่ะเรามองว่าฝึกสมาธิ ฝึกจิตไปนะคะ แล้วก็นี่ไงทำเหมือนที่เราทำอยู่เลย journaling about your message can help you นะ เออ อารมณ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเอ่อพอได้รับ สัญญาณหรือข้อความอะไรอย่างนี้ก็จดโน้ตไว้นะ จดไว้นะคะ มันสามารถจะช่วยให้คุณได้นะคะ Stay awake when other signs are presented นะคะ เออบางทีสัญญาณมันมาเร็วมาก สัญญาณมาเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบโอ้ยจดไม่ทันนะคะ อืม ก็โน้ตไว้โน้ตไว้โน้ตไว้ จดไว้ จดไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอ่านทบทวนอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่งนะคะ Working with these cards are also amped up นี่เธอรู้เหรอว่าฉันกำลังเปิดไพ่เธออยู่นะคะอ่ะโอเค หรือว่าใช้ไพ่ก็ได้นะคะ ในการที่จะแบบว่าสื่อสารกับเขาก็ได้นะคะ I'm continuing to clear any energetic connecting นะคะ That may be binding you to worry, fear, self-doubt โอ้เหมือนกับต่อเนื่องจากใบเมื่อวานเลยเนอะใช่ไหม Casting them them aside with a sweep of my sort of light so that เพื่อว่าที่มันจะได้สามารถที่จะง่ายที่จะเก็บข้อความข้อมูลสัญญาณอะไรต่างๆ ที่ Angel เขาส่งมาให้คุณนั่นแหละ เออ ปล่อยให้จิต ของคุณเนี่ย ตื่น เรามองว่าอย่างนั้นนะ As your awareness of your true nature as a spiritual being grows wow มาเพื่อให้เกิดการตื่นรู้นะคะสำหรับใบนี้ อ่ะ อยู่กลับมาอยู่กับตัวเองกันนะ แล้วก็สัญญาณอะไรบางอย่างมันจะชัดเจนขึ้น take note กันดีๆ แล้วก็เอา take note เหล่านั้นเนี่ย เอามาทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะ คุณจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะ เรามองว่าเขากำลังส่งอะไรบางอย่าง สัญญาณอะไรบางอย่าง เราไม่รู้มันคืออะไร ต้องไปลองดูกันนะคะว่ามันจะได้สัญญาณอะไรบางอย่างที่เขากำลังส่งลงมาให้คุณหรือเปล่า มันอาจจะเป็นประโยชน์ในทางโลก ในทางธรรม ในทางปฏิบัติของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ อันนี้เป็นข้อความดีๆที่วันนี้มีให้กันเนาะ แล้วก็ take note กันลงไปนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองกันนะ ไม่ต้องไปพัฒนาคนอื่น <laughs> อย่าไปพัฒนาคนอื่นมากนักในเวลาที่ตัวคุณยังไม่ได้พัฒนานะคะ เอาสิ่งที่คุณสามารถพัฒนาได้แล้ว ถึงจะไปส่งต่อให้กับคนอื่นนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ